ครับก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะครับ วันนี้เราพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ วันนี้เราพบกันในสัปดาห์ที่ 7 นะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนกันในเรื่องการหาหรมโดยใช้วิธีการหาตัวประกอบร่วมใช่ไหมครับ และที่ครูพูดไว้บอกว่าการหาหรมมีทั้งหมด 3 วิธี การหาหรมมีทั้งหมด 3 วิธี วิธีแรกก็คือการหาตัวประกอบ วิธี 2 ก็คือการแยกตัวประกอบ และวิธีสุดท้ายก็คือการตั้งหารนะครับ ครั้งที่แล้วเราเรียนกันในวิธีที่ 1 ก็คือการหาตัวประกอบ ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนกันในวิธีที่ 2 ก็คือการแยกตัวประกอบนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย สำหรับการหาหรมโดยวิธีการแยกตัวประกอบนะครับ ครูก็จะทบทวน การแยกตัวประกอบก่อนเนาะ การแยกตัวประกอบ ก็หาได้หลายวิธี ยกตัวอย่างเช่น การหาโดยใช้แผนภาพต้นไม้เนะหรือการตั้งหารใช่นักเรียนพอจะจำได้ไหมครับ เราลองมาดูตัวอย่างนะครับ จงหาหรมของ 20 และ 30นะหรมของ 20 และ 30 ขั้นแรกเราก็ต้องหา แยกตัวประกอบของ 20 ก่อนนะมีหลายวิธีที่จะแยกตัวประกอบของ 20 ได้ เช่น ครูจะทำวิธีการ หาแผนภาพต้นไม้ให้นักเรียนหาจำนวน 2จำนวนที่คูณกันแล้วได้ 20นักเรียนลองนึกก่อนจำนวน 2จำนวนที่คูณกันแล้วได้ 20 เช่นอะไรบ้าง เช่น 4 คูณ 5 ใช่ไหม4คูณ 5 ได้ 20 นักเรียนสังเกตดูว่า 4 กับ 5 จำนวนไหนเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว จำนวนที่เป็นจำนวนเฉพาะแล้วก็คือ 5 ใช่ไหมส่วน 4 เราสามารถยังแยกออกได้เป็นจำนวนนับ 2จำนวนคูณกันก็คือ2คูณ2 2คูณ2จากนั้นให้นักเรียนสังเกตว่า 2 เป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง2 เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว เพราะฉะนั้น เราก็จะแยกตัวประกอบของ 20 ได้เป็น2คูณ2คูณ5นะ การแยกตัวประกอบมีได้หลายวิธีนะ อันนี้ครูยกตัวอย่างวิธีการใช้แผนภาพนะหรือนักเรียนจะใช้วิธีการตั้งหารก็ได้นะ เพราะฉะนั้นตัวประกอบของ20การแยกตัวประกอบของ 20 ก็จะได้เป็น2คูณ2คูณ5นั่นเอง มาดู 30 บ้าง 30ครูขอ ใช้วิธีการแบบตั้งหาร ตั้งหาร30 เราจะใช้การตั้งหารสั้นนะครับ ตั้งหารสั้น เราจะใช้ตัวหารเป็นจำนวนเฉพาะ ในที่นี้จำนวนไหนที่มันหาร 30 ลงตัวบ้างนะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้แม่ 2 นะ ใช้แม่ 3 ได้ไหม 3 ก็ได้นะ เพราะว่า 3 หาร 30 ลงตัวถ้าครูใช้ 2 2 1 2ใช่ไหม2 1 2มันเป็น3แสดงว่าทด1แสดงว่าทด1นะทด1กับรวมกับ0ก็กลายเป็น10ใช่ไหมครับ2อะไรจะได้10นักเรียน2 5 10ได้15นะครับก็คือครึ่งหนึ่งของ30นั่นเองเมื่อเอา2หารใช่ไหมหารต่อ อะไรหาร15ลงตัวและเป็นจำนวนเฉพาะ แม่3ใช่ไหม3 3อะไรได้15 3 5 15แล้ว5ผลลัพธ์5เป็นจำนวนเฉพาะหรือยังเป็นแล้วใช่ไหม เราก็จะนำ ตัวหารกับผลหารจับมาคูณกันเพราะฉะนั้นตัวประกอบของ แยกตัวประกอบของ30ก็จะเป็น2คูณ3คูณ5การหาหรมของ20และ30โดยวิธีการแยกตัวประกอบให้นักเรียนสังเกต ผลคูณของตัวประกอบนะผลคูณที่ซ้ำกันนะ ลองให้นักเรียนมองก่อนผลคูณที่ซ้ำกันเช่นอะไรบ้างนะเช่น2นะ นักเรียนเห็นไหม2 2ซ้ำกันใช่ไหมผลคูณที่มันซ้ำกัน2มีอะไรอีกที่มันซ้ำกันบ้าง อะไรอีกนอกจาก2 5ใช่ไหม5ให้นักเรียนนำผลคูณที่มันซ้ำกันนะนำมาคูณกันผลคูณที่ซ้ำกันทุกจำนวนนำมาคูณกันเพราะฉะนั้นข้อนี้หรมของ20และ30นะผลคูณที่ซ้ำกันก็มี2กับ5ให้เรานำ2มาคูณ5นำ2มาคูณ5ก็จะได้10เพราะฉะนั้นหรมของ20และ30ก็คือ10นั่นเองนะ ไปดูตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างต่อไปเขาบอกให้หาหรมของ40และ60 40เหมือนเดิมนะนักเรียนอาจจะใช้วิธีการตั้งแผนภาพหาแผนภาพต้นไม้หรือการตั้งหารก็ได้ในการหาแยกตัวประกอบของ40อันนี้ครูแยกมาเรียบร้อยแล้ว40แยกตัวประกอบได้เป็น2คูณ2คูณ2คูณ5นะ2คูณ2คูณ2คูณ5ส่วน60เราสามารถแยกตัวประกอบได้เป็น2คูณ2คูณ3คูณ5นักเรียนเรามาดูตัวที่มันซ้ำกันมีอะไรบ้างนะ จำนวนที่มันซ้ำกัน ก็จะมี2ใช่ไหมมี2ต่อไป ได้1ตัวละได้2 1ตัวต่อไปเป็น2อีกนะที่มีซ้ำกัน มีอีกไหมมีอีกไหมที่มันซ้ำกัน5ใช่ไหม5ตัวสุดท้ายเลยเพราะฉะนั้นเรานำจำนวน ตัวประกอบที่มันซ้ำกันมาคูณกันก็จะเป็น2คูณ2คูณ5นะ2คูณ2คูณ5ได้เท่ากับ20เพราะฉะนั้นหรมของ40และ60จึงเท่ากับ20นั่นเอง โอเค ตัวอย่างต่อไปในกรณีที่มี3จำนวนบ้างนะ3จำนวน มาเริ่มที่20 เราก็จะแยกตัวประกอบได้เป็น2คูณ2คูณ5นะ20ต่อไป40 40ก็จะแยกเมื่อกี้เราแยกเรียบร้อยแล้วได้2คูณ2คูณ2คูณ5และ60ก็จะเป็น2คูณ2คูณ3คูณ5เรามาดูจำนวนที่มันซ้ำกันอันนี้มี3จำนวนก็ต้องซ้ำกันทั้ง3จำนวนนะตัวประกอบก็ต้องซ้ำกันทั้ง3จำนวนมาดูจำนวนแรกที่มันซ้ำกันนะเห็นชัดๆเลยก็คือ2ใช่ไหม2 2เราก็เอามาแค่1ตัวนะที่มันซ้ำกัน ต่อไปก็เป็น2เองใช่ไหมที่มันซ้ำกันในแถวที่2นะต่อไปก็เป็น5นะที่มันซ้ำกันต้องซ้ำกันทั้งหมด3จำนวนนะต้องซ้ำกัน3จำนวน นำจำนวนที่ซ้ำกันมาคูณกันนะก็เป็น2คูณ2คูณ5ได้เท่ากับ20เพราะฉะนั้นหรมของ20 40และ60ก็คือ20 20นั่นเอง โอเคข้อต่อไปนะจงหาหรมของ10 25และ30 10 25และ30เราก็แยกตัวประกอบของ10ก่อนนะ10แยกตัวประกอบง่ายมากใช่ไหม2จำนวนที่คูณกันได้10ก็คือ2คูณ5และ2กับ5นี้ก็เป็นจำนวนเฉพาะเรียบร้อยแล้วนะส่วน25นักเรียนคิดก่อนแยกตัวประกอบได้อะไร25 5คูณ5นั่นเองนะ5คูณ5ได้25และ5เป็นจำนวนเฉพาะเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเป็น30นะ30แยกตัวประกอบได้เป็น2คูณ3คูณ5นะครูให้นักเรียนดูซิจำนวนที่มันซ้ำกันนะทั้ง3จำนวนมีอะไรบ้าง นักเรียนมองเห็นหรือยัง ก็คืออะไรก็คือ5ใช่ไหมซ้ำ5มีแค่5จำนวนเดียวเพราะฉะนั้นถ้ามีจำนวนเดียวเพราะฉะนั้นหรมก็ตอบ5นะเพราะฉะนั้นหรมของ10 25และ30ก็ตอบ5โอเคก็จบไปแล้วสำหรับการหาหรมโดยวิธีการแยกตัวประกอบนะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจให้นักเรียนลองย้อนกลับไปดูอีกหนึ่งรอบนะ ดูหลายๆรอบนักเรียนจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวคลิปต่อไปเราไปทำ แบบฝึกหัดกันเลยนะโอเคคลิปนี้ครูขอไว้แค่นี้สวัสดีครับ